ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับอย่างคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลเนี่ยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรในช่วงต้นๆนะครับแล้วก็หม่อมหลวง
กรกสิวัฒน์
กรกสิวัฒน์เกษมศรีเนี่ยก็เป็นนักเคลื่อนไหวด้านพลังงานนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
เคยไปขึ้นเวทีดีเบตเรื่องพลังงานอะไรต่างๆเนี่ย
อื
มากมายนะครับวันนี้ก็ไป
ม
ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะนักข่าวก็บอกว่าจะมีทีมเศรษฐกิจมาอีกไหมคะ <laughs> พลเอกประวิตรก็บอกว่าเอาแค่นี้แหละพอแล้วแค่นี้เยอะแล้วดูแลประเทศชาติได้แล้วเพราะว่าได้คนระดับหัวหัวมาอยู่ที่พลังประชารัฐทั้งนั้น
นี่ตรงกับคอนเซปต์ที่พลังประชารัฐเนี่ยวางเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับตลอดเลยนะครับเรื่องของว่าอาจจะร่วมมือกับทุกฝ่ายเห็นไหม
ค่ะ
อย่างเนี้ยเรื่องพลังงานเนี่ยคุณกรกสิวัฒน์ก็เข้ามาคุณธีรชัยแต่ก่อนนี้ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะไปตั้งเวที
ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นก่อม็อบอะไรนะเวทีอภิปรายกลุ่มสภาที่3ทุกวันเสาร์ก็จะอภิปรายเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นวิพากษ์วิจารณ์นโยบายนู่นนี่นั่นวันนี้ก็เข้ามานะครับก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วนี่เป็นการโชว์รูปธรรมเลยว่าทำจริงๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นการตอกย้ำเลยนะคะแล้วก็นำไปสู่บทสรุปค่ะเป็นจดหมายฉบับล่าสุดเลยนะคะน่าจะเป็นฉบับที่6แล้วเป็นบทสรุปสู่ก้าวข้ามความขัดแย้งนะคะสาระสำคัญของบทความจดหมายฉบับนี้เนี่ยอยู่ที่จุดยืนที่น่าสนใจค่ะในจดหมายฉบับนี้บอกว่านโยบายในการบริหารประเทศของแต่ละพรรคนั้นที่นำเสนอออกมานับได้ว่าเป็นนโยบายที่ดีเพราะว่ากลั่นกรองมาจากบุคลากรชั้นนำของแต่ละพรรคแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายถ้าหากว่านโยบายเหล่านั้นจะไม่ได้รับการนำไปใช้เพราะต้องไปเป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลผมตั้งใจว่าเมื่อพรรคผมเป็นรัฐบาลผมจะตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกเอานโยบายดีๆของทุกพรรคที่ใช้ในการหาเสียงมาทำให้เกิดขึ้นได้จริงค่ะโดยจะไม่มีการรังเกียจแบ่งแยก ถ้าหากว่านโยบายเหล่านั้นเป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆประเทศชาติจะได้เดินหน้าไปได้นี่คือการเมืองที่อยู่ในใจของผมการเมืองที่ไม่ต้องมีผู้ชนะเด็ดขาดไม่มีฝ่ายใดต้องแพ้ราบคาบนะคะแล้วก็ในจดหมายยังบอกว่าขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าผมพูดไม่เก่งแต่ผมมีหัวใจ หัวใจที่ใหญ่พอจะยอมรับความแตกต่างทางความคิดเพื่อนำพาให้ก้าวข้ามความขัดแย้งค่ะแล้วก็ทิ้งท้ายนะคะบอกว่าที่อยากจะย้ำก็คือขอให้เชื่อผมเหมือนที่ผมเชื่อตัวเองว่าผมทำได้เพราะหัวใจผมใหญ่พอมาก้าวข้ามความขัดแย้งไปด้วยกันเราจะอยู่กับความเห็นต่างที่มีมากด้วยความเห็นชอบไม่ใช่เห็นชอบกับสิ่งที่ตนเองคิดและจะคอยรับฟังการรายงานข้อสรุปที่เป็นประโยชน์โดยมีหลักคิดอยู่ในใจว่าปัจจุบันคือแก้ไขอดีตที่ล้มเหลวเพื่อนำไปสู่อนาคตที่ดีกว่า และ 8 ปีที่ผ่านมาสอนให้ผมเรียนรู้และคิดได้ว่าอะไรที่ดีกว่าเดิม เพื่อจะนำไปสู่อนาคตที่ดีกว่า เป็นสิ่งที่ควรทำและต้องทำด้วยวิธีคิดใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องการจะสื่อสารออกมาตอกย้ำถึงการเป็นผู้ที่จะเป็นผู้นำก้าวข้ามความขัดแย้ง
เสริมสโลแกนนะครับให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับว่าเนี่ยแม้เราเป็นรัฐบาลเนี่ยนะนโยบายใครแล้วก็มาทำได้หมดแหละถ้ามันดีนะไม่ต้อง
ค่ะค่ะ
คืออันเนี้ยที่สำคัญคุณนันทิยาที่เมื่อกี้อ่านให้ฟังเนี่ยนะเรื่องของว่าการเมืองเนี่ยจะต้องไม่มีผู้ชนะเด็ดขาดหรืออีกฝ่ายหนึ่งแพ้ราบคาบเพราะหลักของการเมืองเนี่ยเขามีคำอยู่คำหนึ่งคือผู้ชนะกินรวบ
อืม
ผู้แพ้สูญสิ้นทุกอย่างนะ zero sum game เลยนะคุณพลเอกประวิตรบอกว่าไม่เอา
อืม อืมอืม ไม่เอาแบบนั้น
แบบนี้ นะครับมาช่วยกันทำ
ค่ะ อ่า
นะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ